สวัสดีครับ สวัสดีผู้ชมทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ผู้ชายเล่นรถคัดงานนะครับ วันนี้วันอาทิตย์ที่ สิบเจ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ ก็มาพูดคุยกันเกี่ยวกับในเรื่องของสายงานรถกระบะตู้ทึบ แล้วก็งานอื่นๆที่เกี่ยวข้องกับสายงานรถนะครับ เอ่อ เมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะครับ พอดีผม เอ่อ โทรศัพท์ผมเสียนะครับ แล้วก็ เนื้อหาของงานต่างๆนะครับ ก็อยู่ในโทรศัพท์หมดเลย ทำให้ไม่สามารถที่จะมาพูดคุยกับเพื่อนๆได้นะครับ แต่ว่าก็มีบางงานที่ผมได้แชร์ลงไปในกลุ่ม Facebook บ้างแล้วนะครับ ถ้าเกิดเพื่อนๆสนใจนะครับ อยากจะเข้ามาในกลุ่ม Facebook นะครับ ซึ่งผมก็จะแชร์เรื่องราวต่างๆ เกี่ยวกับสายงานของรถนะครับ แล้วก็เรื่องของงานนะครับ ลงไปในกลุ่มให้ ก็สามารถที่จะเข้ามาทางด้านของ คิว อาร์ Code ทางด้านนี้ได้เลยนะครับ หรือว่ากด ลิงก์ที่ description ด้านล่างก็ได้นะครับ อ่ากดเข้ามาบางทีก็ต้องรอนิดนึงนะครับ เพราะว่ามีบางมีหลายคนขอเข้ากลุ่มมาเยอะครับ ผมก็ต้องอนุมัติให้ ซึ่งผมจะไม่รับทุกคนนะ ผมจะคัดคนก่อนนะครับ ถ้าเกิดเอ่อตอบคำถามถูกต้องแล้วก็ อ่า ไม่ได้เข้ามาเป็นสแปมเนี่ย ผมก็รับเข้ากลุ่มให้นะครับ ยังไงรบกวนเพื่อนๆช่วยตอบคำถามให้ครบที่ผมถามเข้าไปด้วยนะครับ เพื่อจะได้อ่าเป็นการคัดกรอง อ่าหนึ่งชั้นก่อนนะครับ ก่อนที่จะเข้ามาอยู่ในกลุ่มนะครับ โอเค มาเริ่มกันที่งานแรกเลยแล้วกันนะครับ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลา งานแรกเนี่ยนะครับ เป็น อ่า เป็นงานจัดส่งสุขภัณฑ์นะครับ ซึ่ง ต้องการรถกระบะตอนเดียวตู้ทึบ สองเมตรสิบ นะครับ เป็นงานประจำนะครับ จัดส่งสุขภัณฑ์นะครับ ต้นทางเนี่ยขึ้นงานที่วังน้อยจัดส่งปริมณฑลนะครับ รายได้หลังหักค่าใช้จ่ายเห็นบอกว่าประมาณ สามหมื่น บาทนะครับ ไม่แน่ใจว่าจริงหรือเปล่าลองดูนะครับ มีประกันอุบัติเหตุ และรหัสโค้ดพนักงานกับธนาคารนะครับ อ่า รหัสโค้ดพนักงานกับธนาคารไม่แน่ใจว่าคืออะไร อาจจะเป็นสวัสดิการของบริษัทนะครับ ขอรถเพิ่มพร้อมเริ่มงานเลยนะครับ ก็สนใจสนใจ inbox หรือโทรไปนะครับ ก็โทรไปเลยแล้วกันนะครับ ว่า อ่า ลองสอบถามดูว่าน้ำหนักบรรทุกเท่าไหร่แล้วเงินจ่ายยังไงนะครับผม อันนี้ก็มาสั้นๆ มาดูที่งานที่สองนะครับ งานที่สองเนี่ยเป็นของ Best Express นะครับ ก็จะเป็น งานส่งพัสดุบ้านนะครับ รับพนักงานขับรถพนักงานส่งสินค้านะครับ อ่า จะให้เป็นรายชิ้นนะครับ ก็จะมีรถใหญ่รถกระบะเนี่ยนะครับ ก็จะให้ชิ้นเล็ก สิบ บาทนะครับ ชิ้นใหญ่ ยี่สิบ บาท อยู่ที่ขนาดของ พัสดุที่ออกส่งนะครับ มอเตอร์ไซค์ นับเป็นชิ้นเล็กนะครับ สิบ บาทต่อชิ้น รับที่จังหวัดนนทบุรีครับ มีตำบลสารกลางนะครับ อ่า ปลายบาง บางคูเวียง บางม่วงนะครับผม มีงานให้วิ่งทุกวันประมาณ หกสิบ ชิ้นถึง หนึ่งร้อย ชิ้นนะครับ อันนี้น่าจะเป็นเฉพาะรถกระบะนะครับ แต่แต่ไม่แน่ใจว่ารถบ้านรับหรือเปล่านะ เพราะรถเก๋งลองโทรไปถามดูก็ได้นะครับ เพราะว่าเขาบอกว่ารับรถใหญ่รถกระบะเนี่ย อันนี้ก็อาจจะตีความได้ว่าอาจจะเป็นรถเก๋งด้วยก็ได้นะครับ หาลองดู งานที่สามนะครับเป็นงาน Lotus นะครับอันนี้ก็น่าจะเป็นซับเดิมนะที่ผมได้โพสต์ได้พูดคุยกันไปในสัปดาห์ก่อนๆนะครับเหมือนจะรับรถเยอะเลยนะครับเพียงแต่ว่า ซับนี้ จะมีเครดิตนานหน่อยนะครับเพราะว่าผมเคยทักไปถามแล้วเขาบอกว่าเครดิตสามสิบวันนะครับแล้วก็ตู้เนี่ยต้องต้องมีการทำตู้นิดหน่อยนะครับมีการอบรมด้วยนะครับ ก่อนเริ่มงานต้องมีรองเท้า safety นะครับมีเสื้อสะท้อนแสงอะไรพวกนี้นะครับ รายละเอียดงานนะครับรับเฉพาะรถกระบะตู้ทึบตอนเดียวเท่านั้นนะครับความสูงตู้สองเมตรสิบ ไม่ต้องมีเด็กรถนะครับสำรองน้ำมันให้ได้นะครับก็คือเขามีสำรองน้ำมันให้ ขึ้นงานที่ Lotus บางบัวทองนะครับวิ่งงานหนึ่งเที่ยวประมาณสามจุดไม่เกินนี้นะครับน้ำหนักไม่เกินสองตันส่งงานตาม Lotus เอ็กเพรสนะครับยกวางหน้าสาขาพิกัดขึ้นงานที่คลังบางบัวทองนะครับสนใจ add Line เข้าไปเลยครับผม เอ่องานนี้ผมมองว่าผมอยากวิ่งนะเพียงแต่ว่า เครดิตมันยาวไปอ่ะผมก็เลยยังลังเลอยู่ผมก็เลยยังยังไม่วิ่งนะครับและที่สำคัญคือต้องทำช่วงล่างนิดนึงนะครับน้ำหนักประมาณสองตันเนี่ยอาจจะต้องเสริมแหนบนิดหน่อยนะครับแล้วคงต้องเปลี่ยนล้อเป็นล้อกระทะผ่านะครับ งานที่สี่นะครับ อันนี้เป็นงานประจำนะครับส่ง part อะไหล่รถยนต์นะครับเอ่ออยู่ที่สมุทรปราการเขาให้เป็นรายวันนะวันละ สองพันห้าร้อย บาทแต่ผมไม่แน่ใจว่าออกวิ่งกี่เที่ยวนะครับน่าจะประมาณสองเที่ยวนะนะครับ ไม่มีเครดิตเลยนะครับเงินออกทุกวันที่สิบต่อเดือนก็คือได้เหมือนเงินเดือนเลยนะครับ แต่ว่าต้องประกันมีประกันสินค้านะครับ ซึ่งเป็นการวางเงินก่อนเริ่มงานก็คือจ่าย สองพัน บาทเป็นค่าประกันสินค้านะครับทำงานจันทร์ถึงศุกร์นะครับ เริ่มงาน เก้าโมงเช้าขอรถที่มีอุปกรณ์ safety นะครับมีหมวกสะท้อนแสงมีเสื้อสะท้อนแสงมีรองเท้า safety สนใจลองโทรไปดูนะครับก็มองแล้วน่าสนใจนะครับแต่ว่าผมไม่รู้ว่าวิ่งวันหนึ่งกี่กิโลนะครับแล้วก็ออกวิ่งกี่เที่ยวผมคิดว่าน่าจะสองเที่ยวแหละแต่ว่าทีนี้ต้องอยู่ที่ว่าออกวิ่งกี่กิโลนะครับ งานที่ห้านะครับอันนี้ก็เป็นงานพัสดุบ้านนะครับเป็นของ Flash นะรับรถยนต์ทุกประเภทเลยครับรถเก๋งรถกระบะแคปรถตู้ทึบรถกระบะสี่ประตูนะครับ รายได้ตามความสามารถทำมากได้มากทำน้อยได้น้อยนะครับ สามหมื่น บวกบวกต่อเดือน ต้องการหลายพื้นที่จำนวนมากนะครับมีที่อ่อนนุชพัฒนาการนะครับงานมีครอบคลุมทุกพื้นที่ทั่วประเทศด้วยนะครับสามารถเลือกทำงานใกล้บ้านได้ก็ ลองสอบถามไปดูแล้วกันนะครับ คลัง Flash ที่นนท์เนี่ยก็มีเห็นอยู่ครั้งหนึ่งอยู่ติดกับ Lazada เลยนะครับแต่ว่าผมก็ยังไม่ได้เคยไปสมัครนะถ้าเกิดใครอยู่แถวนนท์หรืออยู่จังหวัดไหนเนี่ยก็ลอง โทรไปถามเขาดูแล้วกันเขาบอกว่ามีงาน ทั่วประเทศเลยนะครับ ต่อไปเป็นงานที่หกนะครับอันนี้เป็นพนักงานขับรถนะครับใครที่ไม่อยาก มารับความเสี่ยงในเรื่องของน้ำมันแพงหรือการซ่อมรถต่างๆหรือค่างวดรถนะครับอันนี้รับเป็นพนักงานขับรถ โฟร์ wheel Jumbo นะครับก็คือสี่ล้อจัมโบ้นะครับสองตำแหน่ง เป็นงานวิ่งทั่วไปนะครับงานมีไม่ทุกวันก็หมายความว่าบางวันอาจจะไม่มีงานวิ่งนะครับ แต่เงินเดือนเนี่ยเขาจะให้เป็นเงินเดือน หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทนะครับมีสวัสดิการนะครับมีประกันสังคมให้นะครับมีเปอร์เซ็นต์ตามยอดบิลนะครับมีค่าบำรุงรักษารถให้มีที่พักให้ด้วยนะครับรถจอดที่คลองส่งน้ำบางนาตราดกมยี่สิบเก้าอ่ะกมสิบเก้านะครับก็ จะมีที่พักให้แล้วก็รถเหมือนเอาไปดูแลเลยนะครับเขาจะโอนค่าซ่อมรถให้เราด้วยนะครับเงินเดือนมัน หมื่นห้าพัน แล้วก็ได้ค่าเที่ยวมาได้เปอร์เซ็นต์จากยอดบิลมาด้วยนะครับ ต่อไปงานที่เจ็ดนะครับผม งานที่เจ็ดอันนี้ก็ น่าจะเป็นของ Flash เหมือนกันนะ นะครับอ่าเป็นของ Flash นะครับ ก็ เป็นรถกระบะตู้ทึบนะครับรถก็คือรถทุกประเภทเหมือนเหมือนกันนะครับ อันนี้ เอ่อจะให้ เป็นรายชิ้นนะครับ พัสดุชิ้นเล็กนะครับจัดส่งห้าสิบเอ็ดชิ้นเนี่ยให้ หนึ่งพันหนึ่งร้อยสอง บาทหัก หนึ่งเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับ เอส พี นะครับ เอส พี ก็ พอดีมีมีเพื่อนๆเคยบอกผมมานะว่าว่าคือ จัดส่งในพื้นที่เล็กๆนะครับตำบลเล็กๆนะครับวิ่งไม่กว้างมากนะครับส่วน บี ดี ซี นะครับพัสดุชิ้นใหญ่นะครับอันนี้เหมือนจะส่งทางอำเภอนะถ้าจำไม่ผิดนะครับ เอ่อส่งห้าสิบเอ็ดชิ้นนะครับ หนึ่งพันห้าร้อยหนึ่ง บาทนะครับหัก หนึ่งเปอร์เซ็นต์ แล้ว ส่งมากได้มากราคาขึ้นลงนะครับตามประมาณการส่ง สามารถเลือกวันทำงานได้รับเป็นจ็อบก็ได้นะอันนี้น่าสนใจเลยนะครับรับเป็นอ่าเป็นจ็อบเป็นเที่ยวได้นะครับ รับทั่วประเทศนะครับภาคกลางภาคใต้ภาคเหนือภาคอีสาน เป็นงานส่งพัสดุตามบ้านรายวันนะครับจ่ายเงินเร็วเงินดีนะครับ ลองดูนะครับรถยนต์ทุกประเภทเลยนะครับเดี๋ยวจริงๆผมก็มีความคิดผมอยากได้รถเก๋งนะเดี๋ยวถ้าเกิดผมมีโอกาสหรือว่าผมมีทุนมีกำลังทรัพย์พอผมได้รถเก๋งมาผมอาจจะเอารถเก๋งมาส่งพัสดุบ้านก็ได้นะครับใครจะรู้นะครับ เอ่อต่อไปงานที่แปดนะครับผมเอ่ออันนี้จะอยู่ไกลหน่อยนะคือจะอยู่ที่สกลนครอำเภอสว่างแดนดินนะครับรับแค่คันเดียวด้วยพอดีผมเห็นแล้วมันน่าสนใจผมก็เลยแคปมาให้นะครับใครอยู่แถวโซนภาคอีสานนะครับ เป็นงานส่งเบเกอรี่นะครับขึ้นงานและส่งงานกลางคืนก็คือวิ่งกลางคืนเลยนะครับ เป็นงานประจำมีงานทุกวันมีสำรองน้ำมันให้นะครับติดต่อโดยการโทรเท่านั้นนะครับ อันนี้รายละเอียดไม่ได้มีอะไรมากรู้แค่ว่าส่งเบเกอรี่น้ำหนักซึ่งน้ำหนักไม่เยอะอยู่แล้วนะครับแต่ว่าทีนี้การจ่ายเงินนะครับค่าเที่ยวอะไรไงลองโทรไปถามดูแล้วกันนะ มาที่งานที่เก้านะครับอันนี้เป็นงาน Makro นะครับ งาน Makro เนี่ยผมเห็นบ่อยมากนะครับแล้วก็หลายๆที่เนี่ยให้เงินเดือนไม่เท่ากันด้วยนะครับ เอ่อบางที่ก็ สองหมื่น เอ่อ สองหมื่นหนึ่ง นะครับบางที่ สองหมื่นสอง สองหมื่นสาม สองหมื่นสี่ นะครับ เอ่อ โพสต์เนี้ยผมว่าผมเห็น เงินเดือนเยอะที่สุดแล้วคือ สองหมื่นสี่ นะครับแต่จริงๆแล้วผมว่านะ บริษัทพวกนี้นะครับ รับราคามาจาก Makro เนี่ยผมว่าไม่ใช่ราคานี้หรอกนะก็น่าจะมี สองหมื่นเจ็ดพัน สองหมื่นแปดพัน ซึ่งหักเราไปแล้วทอดหนึ่งแล้วก็มาหักเปอร์เซ็นต์เราอีกนะครับ ซึ่งผมเคยเจอมาตอนผมวิ่งงานที่ซูนะครับ ก็แต่มันก็ต้องเป็นเรื่องปกตินะก็ต้องทำใจยอมรับตรงนี้ด้วยนะครับ จากที่ผมเจอมาเนี่ยเออผมว่า โพสต์นี้น่าจะโอเคสุดแล้วนะครับหักน้อยหน่อยนะครับ ก็ เหมาเป็นรายเดือน สองหมื่นสี่พัน นะครับบริษัทหัก แปดเปอร์เซ็นต์ ภาษี หนึ่งเปอร์เซ็นต์ รวมเป็นเก้านะครับ ทำงานเดือนละยี่สิบหกวันนะครับ สองถึงสาม วีคแรกสำรองน้ำมันเองค่าน้ำมันจะออกพร้อมเงินเดือนนะครับ ขอรถที่มีประกันสินค้าส่งสินค้า สามถึงห้า จุดนะครับเริ่มงาน แปดโมงเช้าถึง ห้าโมงเย็นนะครับตอกบัตรเข้างานที่ห้าง Makro นะครับงานจะเริ่มสิบห้าสิงหา รับหลายคันเลยนะครับหลายพื้นที่ด้วยนะนะฮะ สยาม Makro สาขาลาดพร้าวสิบคันนะครับ สยาม Makro สาขาแจ้งวัฒนะสิบคันนะครับ Makro ศรีนครินทร์สิบคัน Makro บางบอนรังสิตสาทรเนี่ยครับอย่างละสิบคันเลยนะครับ สองหมื่นสี่พัน นะครับเอ่อหัก เก้าเปอร์เซ็นต์ ผมลองคิดให้ดูนะว่าเราจะเหลือเท่าไหร่นะครับ อืมพอเราเหลือจริงเนี่ยเหลือ สองหมื่นหนึ่งพันแปดร้อยสี่สิบ บาทนะครับ ผมมองว่ามันก็เหลือไม่เยอะนะเพราะว่าเราต้องซ่อมรถด้วยนะครับถึงจะเป็นน้ำมันของบริษัทก็เถอะ แต่เราอาจจะได้ส่วนต่างจากน้ำมันของบริษัทถ้าเราอ่าเราใช้น้ำมันน้อยกว่าที่เขากำหนดให้สมมุติเขาให้เราสิบกิโลลิตรอย่างเงี้ยเราวิ่งได้สิบเอ็ด สิบสองกิโลลิตรอย่างเงี้ยเราก็อาจจะเหลือส่วนต่างตรงนี้นะครับผมว่าจะเหลือประมาณ สองหมื่นสองพัน นะ ก็อาจจะต้องหางานเสริมวิ่งนะครับแต่ถ้าเกิดใครคิดว่า สองหมื่นสองพัน พอก็โอเคนะครับจริงๆตอนนี้สายงานของรถกระบะตู้ทึบเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะเหลือกันประมาณ สองหมื่น ประมาณนี้แหละครับ สองหมื่นห้าพัน ก็มีบ้างนะครับก็ไม่เยอะเท่าไหร่แล้วก็ น้อยคนครับที่จะเหลือถึง สามหมื่น นะครับอันนี้ผมยังไม่ได้พูดถึงการรวมการหักค่าซ่อมรถนะเพราะว่า เราวิ่งงานเดือนเดือนนึงเราก็ต้องซ่อมรถด้วยนะครับ ฉะนั้นถ้าเกิดงาน Makro วิ่งไม่ไกลมากแล้วก็รายได้ประมาณนี้นะครับก็ลองดูก็ได้นะผมว่าก็น่าสนใจอยู่นะครับ ต่อไปเป็นงานสุดท้ายนะครับอันนี้ก็จะเป็นพนักงานขับรถสี่ล้อจัมโบ้เหมือนกันนะครับ อันนี้จะเป็นคลังเซเว่นของ บางบัวทองนะครับก็ ใช้ใบขับขี่ส่วนบุคคลทั่วไปนะครับ คลังสินค้าบางบัวทองส่งที่ร้านสะดวกซื้อ ผมเดาว่าน่าจะเซเว่นนะแต่ถ้าโชคดีก็เป็นของ Lotus นะครับ เซเว่นเนี่ยมันจะหนักหน่อยตรงที่ว่าเราต้องแบกน้ำแบกของเข้าไว้ข้างหลังแล้วก็ต้องยกขึ้นชั้นสองนะครับแต่ถ้าเกิดเป็น Lotus เนี่ยยกวางหน้าสาขานะครับ อาอาจจะต้องลองโทรไปถามดูนะว่ารถจัมโบ้คันนี้นะครับเป็นงานของอะไรเอ่อ ขึ้นของลงของเองนะครับก็ปกตินะครับ รถนำไปจอดที่พักได้เลยก็เอารถจอดบ้านครับ รายได้เฉลี่ยหมื่นถึงสองหมื่นบาททางบางบัวทองนนทบุรีนะครับลองโทรไปดูแล้วกันนะครับสำหรับใครที่ไม่อยากรับความเสี่ยงเรื่องของการออกรถมาวิ่งงานนะครับ โอเคก็สิบงานสัปดาห์นี้นะครับผมก็พยายามคัดสรรมาให้ดีที่สุดแล้วแหละนะครับหวังว่าเพื่อนๆจะได้งานดีๆกันทุกคนนะครับซึ่งตอนนี้ผมก็พยายามหาอยู่เรื่อยๆนะถึงผมวิ่งงานของ Kerry อยู่มันก็มีความเสี่ยงนะเพราะว่ามันรถรายเที่ยวนะผมก็ยังจะอยากวิ่งงานประจำอยู่นะครับไว้พบกันในคลิปหน้าในช่วงสัปดาห์หน้านะครับถ้าเกิดมีอะไรพวกก็มาเข้ามาพูดคุยนะครับในกลุ่ม Facebook ของผู้ชายเล่นรถได้นะครับก็ สุดท้ายนี้ครับเด็กผู้ชายไม่เคยโตขึ้นเลยเพียงแค่ของเล่นชิ้นใหญ่และแพงขึ้นก็เท่านั้นครับ สวัสดีครับ